สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเลิศ นนท์ศิลานะครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรทุกๆท่านด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะพามาดูแปลงที่หว่าน เมล็ดข้าวโพดนะฮะข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับ ใช้ลำต้นใช้ใบเป็นอาหารสัตว์นะครับ พื้นที่ตรงนี้เราหว่านเมื่อ ประมาณ 10 วันที่แล้วนะฮะ10 วันที่แล้วนะก็จะขึ้นมาประมาณนี้ครับ ประมาณ 5 นิ้วได้นะฮะ <coughs> ทั้งพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมด 7 ไร่นะครับ 7 ไร่นะฮะ ก็ไม่ได้ใช้น้ำนะฮะเราก็ใช้น้ำ ที่พื้นผิวของ พื้นดินหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยนะครับ เก็บเกี่ยวข้าวแล้วเราก็ไถกลบ ตากดินสักหน่อยนึงนะฮะ ตากดินไว้ ประมาณ 3 วัน นะครับ แล้วก็มาคลาด แล้วก็หว่านพร้อมปุ๋ยนะฮะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ ที่เราไม่ใช้น้ำเพราะว่าความชื้นของผิวดินก็ยังมีน้ำอุ้มอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้เป็นที่ที่อยู่ห่างไกลจาก สระน้ำนะครับ ก็ขึ้นดีฮะพื้นที่7 ไร่นะครับ เป็นพื้นที่ปลูกที่ผมหว่านลงไปแล้วก็ประมาณ10 วันจะออกประมาณนี้นะฮะ ท่านใดที่มีที่ดินว่างเปล่านะครับผมว่าเป็น พืชเกษตรอีกอย่างหนึ่งที่ น่าสนใจนะในการที่จะทำสร้างรายได้ให้กับ เกษตรกร นะครับ หรือว่าท่านที่เลี้ยงสัตว์เองนะครับ อย่างของผมก็จะปลูกเยอะหน่อยเพราะว่า7 ไร่อะ ผมเลี้ยงวัวไว้บ้างฮะแต่ไม่เยอะนะครับ แต่ก็สามารถจำหน่ายได้นะท่านใดที่สนใจยาผมปลูกทุกปีนะครับปลูกทุกปี ใช้เวลาประมาณ 45-50 วัน 45 วันนี้เก็บเกี่ยวได้นะ เก็บเกี่ยวได้ นะออกดีนะฮะออกดีชื้นเราไม่ต้องใช้น้ำเยอะนะเพราะว่า ความชื้นก็ยังมีอยู่แล้วนะครับแล้วเราไม่ได้ ใช้ฝักถ้าใช้ฝักก็ต้องรดน้ำก็ต้องลงหลุม นี่เราใช้หว่านได้เลยนะฮะไถกลบ หว่านได้เลยนะ เป็นปุ๋ยใส่นาแล้วด้วยนะครับหลังจากที่เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ พื้นที่นี้ก็อยู่ที่บ้านโนนตำบลแค่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ กับผมเลิศ นนท์ศิลานะครับเกษตรมือใหม่แต่ใจเรารักนะเราทำ มาตลอดหลังจากที่ผมใช้เวลาว่างๆนะครับจากการเล่นดนตรีแล้วนะฮะเปิดร้านอาหารแล้วนะครับ ช่วงภาคกลางวันก็มีพื้นที่ที่นาที่ว่างเปล่าไม่ได้ใช้อะไร ก็ ใช้รถไถแล้วก็หว่านพืชเมื่อก่อนนี้ผมก็หว่านปอเทืองนะตรงนี้ข้าวงามมากนะครับพื้นที่นี้ได้ข้าวผลผลิตพื้นที่7 ไร่นี้ได้เกือบ200 กระสอบนะ พื้นที่ดีมากครับ อย่างไรโทรสอบถามผมก็ได้นะครับท่านที่สนใจหรือว่าท่านที่จะ ใช้ข้าวโพดไปเป็นอาหารสัตว์จะมาเหมาเป็นไร่ๆก็ได้นะครับยินดีนะโทรมาหาผมได้เลย 0860590509 นะครับ นะ